Check one two นะฮะ โอเคครับผม Bird Basic นะฮะ ก็วันนี้ ขออภัยด้วย ก็คือมีเรื่องของการที่ผมโพสต์ครั้งหนึ่งก็คือว่า เพลงอะไรก็ยอม คือมันเกิดจากว่าผมอะ ทุกทีก็รู้แล้วว่าคอร์ดมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เอ๊ะเนี่ยมันเป็น standard แต่ละคน แต่คนนี้พอมันเกิดเรื่องหนึ่งที่ผมกำลังคิดอยู่เอ๊ะ เราเล่นถูกป่าวะ <laughs> เราเล่นถูกก็เปล่า ก็เลย ลองมานั่งแกะพอมานั่งแกะเอ้า เฮ้ยเราเล่นผิดมาตลอดเลยนี่อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยมาแนะนำให้สมาชิกนะครับลองทั้งแถบทั้งอะไรเนี่ยก็อาจจะ 98% นะครับอาจจะฟังยากนิดหน่อยนะครับอาจจะแบบ ไปโดนคอร์ด pattern แบบเดียวกันกับ กีตาร์ด้วยกลองด้วยมันก็เลยจะแบบอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับอ่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับอ่ะตามเพลงเลย คอร์ดกีตาร์มาเลย ตอน intro นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น โอเคต่อมาท่อน A นะครับผมจะเล่นช้าๆนะครับ ท่อน A ก็คือท่อนอย่าโกหกฉันก็คือผมไม่มีท่อนที่มันต้องย้อนไปย้อนมาคือผม ไล่เหมือนอัดเพลงเลยก็คือไล่ A B เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนไปนะครับเพื่อง่ายๆต่อการแบบบางคนดูแท็บด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอย่าโกหกฉันนะครับ นี่คือท่อนที่ผมคิดว่าเอ๊ะเราเล่นผิดมาตลอดก็คือมันจะมีตรงที่ห้อง13 14เข้า14 อันเนี้ย พี่รักเขาเล่นออกมาผมก็รู้สึกเฮ้ยเอ้ยได้ว่ะ มาท่อน B นะครับสิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แล้วผมลากแล้วผมเอาเนื้อก่อนแป๊บนึง สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงนะครับ ห้องที่17ครับ ห้องที่22นะครับขออนุญาตขยายโน้ตหน่อยห้องที่22ดูนะครับจะมีลูกหนึ่งที่เล่น จะเป็นตรงนี้นะครับ เราลองเล่นกับเพลงหน่อยแล้วกัน ตั้งแต่ห้อง A ผมลองเล่นให้ดู
โกหกฉัน อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการ
ถ้าเพลงต้องการคือท่อน C นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะไปที่2ผมอาจจะขออนุญาตเปลี่ยนแผ่นนะครับผมดูโน้ตอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปเล่นกับใหม่นะครับ ฉันเพียงต้องการให้เธอท่อน C ตรงนี้พอมาปุ๊บท่อน27 28 29นะครับ29ตรงนี้จะเป็น D ใช่ไหมครับ D 29ฮะ มาท่อนที่ หน้าที่2นะครับ30นะ นะครับมันต้องสองท่อนพอดีไง เดี๋ยวผมเอาสองหน้าก่อน นะครับประมาณนี้ พอท่อน
ใครก็พอหรอกนะ
ไม่ดีหรอกนะคือท่อนดีนะครับ อาจจะ ในแท็บอาจจะต้อง เป็นแท็บแบบออโต้เนี่ยบางทีเล่น อาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ หรือเล่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ ห้องที่33ครับ ท่อนดีนะครับ เห็นไหมฮะมีการเปลี่ยน พี่เขาเปลี่ยน ท่อนดี ตรงนี้เป็นเราเล่นให้ผิดนะฮะท่อนที่ห้องที่35ต่อมานะครับ เนี่ยเห็นไหมพอตอนนี้มัน A เล่นธรรมดา อีกลูกนะครับท่อน E สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงนะครับก็คือย้อนแหละแต่นี้เบสเล่นไม่เหมือนเดิมน่าจะอัดสดเลยเปล่าเนี่ย ฮะสิ่ง เนี่ยมีตรงนี้มี เหมือนเดิมนะครับจะมีท่อนหนึ่งที่เป็นห้อง46อย่างเงี้ยตรงเนี้ยเป็น คือถ้าฟังจริงๆปุ๊บอาจจะธรรมดานะแต่ผมรู้สึกว่า มันขัดตัวเพลงดีแล้วมันเป็นลูกฝึกที่ดีมากเลย แล้วก็มารูด ลูกส่งก็จะไม่เหมือนกันทุกท่อนนะ มาท่อน F ครับมา ฉันเพียงต้องการคราวนี้เริ่มรัวแล้วฉันเพียงต้องการ ตรงนี้มี เงี้ยครับตอนห้องที่52ท่อน53ห้องที่53นะครับมีการเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง โซโล่ท่อน G ครับ โซโล่ท่อน G เป็นการใช้ range ของตัวสูง มาอีกหน้าหนึ่งนะครับขอโทษที ตรงนี้มี ห้อง61อีกชุดหนึ่ง เนี่ยมันผมไม่เคยเล่นนะก็คือทุกเล่นนะ เราก็ใส่แต่นี้มันมีการตามเพลงเราอยากแกะมั่ง65คือไม่ได้ย้อนนะครับ เขาก็จะเล่นอีกอย่างหนึ่งเลย65นะลูกทุกทีเล่น แต่จริงๆแล้วพอในเพลงเล่นผมไปแกะก็ เป็น โอ้เห็นไหม มานั่งแกะมานั่งเล่นนี่ยังอันนี้พอแกะเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้ฝึกเลยนะ <laughs> มาอัดเลย ท่อนเป็นท่อนต่อจากโซโล่นะครับท่อน H นะครับ ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้มีท่อนที่แบบ ผมไม่เคยฟังห้องที่71เนี่ย ท่อนไอคือท่อนสุดท้ายแล้วครับ ตรงนี้มี ด้วยนะฮะ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจอะไรก็ยอมเธอ นี่คือเพลง อะไรก็ยอม ต้องตามนะตามเอานะครับเอาผมลองเล่นช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับตรงที่หลังโซโล่แล้วกันนะครับอยู่ในแผ่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์เปล่า
ฉันยอมทุก ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
โอ้โอ้โอ้
จากที่เราสรุปกันมาที่เล่นกันมาก็คือ มันเป็นลายเบสที่ เดี๋ยวผมจะไปตามแกะของ พี่รักนะครับ ให้หมดเลยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะกลับ มันมีอะไรที่มัน ข้ามไปแค่นั้นเองก็คือพอตอนที่เล่นใหม่ๆตอนที่เล่นกับเพื่อนมันก็ ดูคอร์ดเอาอะไรเงี้ยให้ดู pattern อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะครับก็เลยอันนี้เราพอเราเริ่มมีกำลังที่สามารถที่จะไปแกะได้ก็ กลับไปแกะแล้วก็เคลียร์นะครับแล้วก็ทำมาแจกสมาชิกอะไรเงี้ยแนะนำสมาชิกนะครับแนะนำคือการแนะนำไม่ใช่การสอนนะฮะแนะนำบางทีผมอาจจะเล่นผิดก็ได้นะ โอเคครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนListen Bass Step by Step ด้วยนะครับอันนั้นก็คือจุดที่ผมซ้อมเพื่อ ฝึกเลยนะครับแล้วก็จะแตกยอดออกไปได้อีกเยอะเลยนะครับอ่ะโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับกับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ